ถ้าพูดถึงเรื่องของพื้นที่ของเวทีตรงนี้ในเรื่องของการ ผูกขาดหรือตัดตอนหรือการมีอำนาจเหนือตลาดเนี่ยมันมีสิทธิข้อหนึ่งในสิทธิผู้บริโภคทั้งเป็นที่เป็นสิทธิผู้บริโภคในประเทศไทยที่รับรอง แล้วก็สิทธิของผู้บริโภคสากลที่รับรองก็คือ ความมีอิสระในการที่จะเลือกหา สินค้าหรือบริการ โดยไม่ถูกชักจูง แบบบังคับทั้งทางตรงและทางอ้อมได้ดังนั้นก็คือว่าหมายถึงว่าเราต้องการที่บริโภคอะไรเนี่ยมันก็เกิดจากความต้องการของเราโดยตรงนะฮะมาจากข้อมูลที่เราได้รับครบถ้วนนะครับแล้วเราก็มีทางเลือก ในสินค้าต่างๆแม้ว่าจะมันจะเป็นประเภทเดียวกันเนี่ยมันก็ควรที่จะมีทางเลือกได้และแน่นอนการเลือกสรรหาของเราก็คือหาสิ่งที่มีคุณภาพดีที่สุดมาใส่ตัวเรา ทีนี้เราผมก็อยากให้ทุกคนนะฮะย้อนถามตัวเอง นะ ในบริบทที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยง่ายๆยกตัวอย่างอย่างเช่น ไฟฟ้าเมื่อกี้อย่างที่คุณเมธาได้ช่วยปูข้อมูลให้ ท่านเลือกอะไรได้บ้าง ในการซื้อหาไฟฟ้า ท่านอยากจะซื้อไฟฟ้าจากพลังงานลมได้ไหม ท่านอยากจะซื้อไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์หรือบ้านท่านน่ะอยากจะติดตั้ง ระบบพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาบ้านเนี่ยท่านทำได้อย่างเต็มที่อิสระไหม หรือท่านยังคงมีข้อกังวลว่า เฮ้ยแม่งแพงที่ไหนปล่อยกู้บ้าง ท่านหาได้ไหมฮะเสิร์ชใน Google ว่าผมอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านมีธนาคารไหนปล่อยสินเชื่อ ให้ผ่อนเหมือนมอเตอร์ไซค์ เหมือนรถยนต์บ้าง ถ้าท่านหาเจอในนับหนึ่ง สอง สามเนี่ยผมโอเคนะฮะอันนี้คือตัวอย่าง สิ่งที่เรียกว่าความมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ บิลค่าไฟท่านมาเนี่ย ท่านเลือกที่จะปฏิเสธได้ไหม ท่านเลือกที่จะลองได้ไหม แล้วท่านคิดว่าท่านมีอิสระไหมนี่คือตัวอย่างเรื่องที่อยู่กับเราอยู่ทุกๆเดือนทุกๆวัน เขากำหนดมาว่าเขาจะป้อน พี ดี พี ล่าสุดจะเอาลงไฟฟ้านิวเคลียร์เขาแปรรูปนะฮะเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดละม่อมนะไม่ขนาดใหญ่ขนาดจิ๋ว เอามาทดลองให้เราได้สัมผัสถึงเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรทำนองเนี้ยท่านปฏิเสธได้ไหมในแผนเหล่านี้หรือท่านเคยออกไปแสดงความคิดเห็นนะ ในการที่จะปฏิเสธว่าผมจะไม่เอาลงไฟแบบนี้เคยไหมฮะไม่เคยเพราะอะไรไม่มีข้อมูลมาให้เราไม่มีใครพูดถึงเราไอ้เรื่องใหญ่ๆเนี่ยเขาเอาไว้เก็บหลังบ้าน นะไอ้เรื่องเวลาหาเสียงเนี่ยหาเสียงกันเยอะแยะ นะครับแต่เวลาทำคนละเรื่องมีไหมฮะอย่างเช่นมีใครหาเสียงไหมฮะว่าผมจะเปิดบ่อนคาสิโนนะฮะมีไหมฮะเวลาหาเสียงบอกว่าผมจะขายคอนโดให้ต่างชาติสัญญาเก้าสิบปีจากสี่สิบปีมีไหมฮะเคยได้ยินไหมตอนหาเสียงนั่นหมายความว่าถ้าเรามองเรื่องมุมการเมืองหรือการหาเสียงเป็นเรื่องของการ โชว์ตลาด แบบผู้บริโภคเนี่ยเราก็มองแทงเลยว่าท่านไม่ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน ซื้อของได้ของไม่ตรงปก นะฮะอันเนี้ยง่ายๆทีเนี้ยพอโจทย์หัวข้อเนี่ยตั้งว่าทุนผูกขาดเนี่ยนู่นนี่นั่นเนี่ยเราพูดต่อไม่ได้เลยนะครับพูดไปแล้วโดนฟ้อง นะฮะเพราะอะไรป่ะฮะ กฎหมายป้องกันการผูกขาด ของประเทศไทยเนี่ยกับธุรกิจที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีธุรกิจไหนเลยนะฮะที่ถูกข้อหาว่าผูกขาด เพราะว่าเมื่อไปดูลึกในตัวเนื้อกฎหมายทั้งแม่และตัวลูกกฎหมายย่อยกันเนี่ย ไม่มีธุรกิจไหน สายตาท่านอาจจะดูใหญ่โตมีอำนาจอิทธิพลเป็นธุรกิจผูกขาดเลย เพราะการตั้งเกณฑ์ที่สูงจนสามารถทำให้ธุรกิจที่มีอยู่เนี่ยมันดำเนินธุรกิจได้อย่างถูกกฎหมายของประเทศไทย แต่อาจจะทำแบบนี้อาจจะผิดกฎหมายในที่อื่นๆก็ได้คำถามก็คือว่า มีนักวิชาการ มี ปัญญาชนสมัยก่อนใช้คำนี้เนี่ยที่จะริเริ่มที่จะเจาะ ในเรื่องของหลักการเรื่องของการผูกขาดตัดตอนของประเทศไทยอย่างจริงจังหรือไม่ประเด็นที่ผมอยากจะย้อนถึงสิ่งที่เรียกว่าอันตรายที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องที่กับธุรกิจหรือการประกอบธุรกิจ ที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเรา แบบ ในสภาพบังคับหรือแบบไม่มีทางเลือกเนี่ย ทำไมถึงเกิดภาวะการแบบนั้นแล้วท่านไม่สามารถที่จะต่อรองหรือโวยวาย หรือใช้อำนาจที่จะจัดการอะไรอย่างหนึ่งได้เนี่ย ขอให้สังเกตอย่างหนึ่งครับ ในทางวิชาการมีคำหนึ่งเขาเรียกว่า ธุรกิจที่มีลักษณะผูกขาดโดยธรรมชาติ ปกติธุรกิจแบบเนี้ย ธุรกิจที่ผูกขาดโดยธรรมชาติหมายถึงว่าการจะประกอบธุรกิจนี้ได้ต้องใช้เงินทุนอย่างมหาศาลใช้ความเชี่ยวชาญอย่างสูงมากมีความสลับซับซ้อนและต้องใช้อำนาจรัฐหรืออำนาจมหาชนเนี่ยเข้าไปจัดการยกตัวอย่างอย่างเช่นธุรกิจที่มีความเป็นผูกขาดโดยธรรมชาติคือธุรกิจไฟฟ้า ธุรกิจผูกขาดโดยธรรมชาติอย่างไฟฟ้าเนี่ยรัฐก็ทำสเต็ปหรือทำองค์ประกอบของมันก็คือ มีฝ่ายผลิตก็คือกฟผ.มีฝ่ายจำหน่ายก็คือการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคเพราะมองว่าในยุคนั้นไม่น่าจะมีเอกชนจะสามารถลงทุนได้กับสองมันเกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศในหลายๆจุดทั้งที่ดินทั้งที่น้ำนะหลายๆจุดมากแต่จนณวันหนึ่งมีคนมาขายไอเดียว่าการให้รัฐทำธุรกิจที่ผูกขาดโดยธรรมชาติเนี่ยรัฐต้องมีภาระหนี้สาธารณะในการที่ต้องไปค้ำกันค้ำประกันกับแบงก์โลกธนาคารระหว่างประเทศแล้วรัฐต้องไปค้ำกันทำให้หนี้สาธารณะสูงขึ้นมันก็มีนักเทคโนแครตที่เรารู้จักดีจนถึงว่าบางคนเราก็ชื่นชมเพราะท่านเชื่อแบบนั้นจริงๆว่าการเปิดโอกาสให้เอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุนเนี่ยมันจะทำให้ภาระหนี้สินของรัฐบาลลดลงและเอกชนจะมีประสิทธิภาพมากกว่า หลังจากนั้นก็คลายธุรกิจผูกขาดโดยธรรมชาติ ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าอันนี้เป็นอันตรายมากเพราะเกี่ยวโยงกับเรื่องของความมั่นคงอำนาจการต่อรอง การใช้อธิปไตยและทรัพยากรธรรมชาติของ คลายและเปิดล็อกกฎหมาย เล็กๆฉบับหนึ่งที่ฝังอยู่เพื่อให้เอกชนมาผลิตไฟฟ้าและขายให้กับกฟผ.ได้ก็คือพรบการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีใครออกมาต่อต้านไหมฮะแม้กระทั่งนี่พี่ <laughs> พี่ชาอยู่ พนักงานสหภาพก็ยังไม่รู้ ว่าตัวเองโดนซอกก่อนบ่อนทำลายมาตั้งหลายปีดีดักแล้วผ่านการเปิดให้เอกชนมาผลิตและขายไฟฟ้าได้ และเราก็ถูก สร้างความคิดมาว่าพวกรัฐวิสาหกิจเนี่ยมันไร้ประสิทธิภาพ ปล่อยไปก็เป็น ความล้าหลังของระบบธุรกิจการของประเทศ และเราก็เชื่อว่าเอกชนจะทำทุกอย่างได้ดีขึ้น นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา ณ วันนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมคงไม่ต้องพูดนะฮะว่าท่านได้รับผลกรรม ของการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นได้อย่างไร เมื่อเราได้คลายให้ธุรกิจที่มีสภาพของการผูกขาดธรรมชาติยกตัวอย่างอย่างกิจการไฟฟ้าเนี่ยตกอยู่ในอุ้งมือเอกชน รูปธรรมก็คือกฟผ.หรือพื้นที่การผลิตหรือที่เราเรียกทางการตลาดว่าเหลือพื้นที่สัดส่วนการตลาดเพียงแค่ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าแผน พี ที พี ตัวใหม่ ซึ่งมันแอบไปลักหลับอีกแล้วนะฮะโผล่มาแวบหนึ่งนะฮะโผล่มาหน้าฉากแวบหนึ่งแล้วถูกซ่อนไปอีกเนี่ยเราให้ความเห็นจะทำให้กฟผ.เหลือสัดส่วนการตลาดเหลือเพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คำถามในทางการตลาดเนี่ยเมื่อบริษัทของคุณเราเราเราพูดว่ากฟผ.นี่เป็นของเรา เมื่อบริษัทของประชาชนเนี่ยมีสัดส่วนการตลาดเหลือเพียงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าไอ้บริษัทของเราเนี่ยจะไปสู้บริษัทอื่นๆที่เขามีสัดส่วนการตลาดมากกว่าได้ไหม ในทาง ธุรกิจการตลาดมันสู้ไม่ได้ แต่คำถามก็คือว่าพวกนี้ผูกขาดไหม ไม่ผูกขาด เพราะเขาแยกกระจัดกระจายและการถือหุ้นไขว้อะไรต่างๆที่ดูแล้วไม่ขัดต่อกฎหมายของประเทศไทย เรารู้ชื่อเศรษฐีอันดับติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศติดอันดับใหญ่ของโลกจากกิจการโรงไฟฟ้านี่คือตัวอย่าง และทำให้เราหมดอำนาจในการต่อรองเลยฮะ เรานี่ผมหมายถึงว่ารัฐบาลนะหมดอำนาจในการต่อรอง เขาส่งต้นทุนอะไรของเขามาแล้วแต่แล้วบอกว่าค่าไฟของคุณก็จะต้องขยับขึ้นไปในรอบของปีหน้าคือ สี่บาทหกสิบสตางค์ ไอ้ประชาชนเนี่ยมันร้องไม่ได้หรอกไม่จ่ายค่าไฟได้ไหม มันก็มาตัดไฟเลย แต่ที่หนักหนาสาหัสในภาพรวมของประเทศคือบรรดาอุตสาหกรรมต่างๆธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรมธุรกิจพาณิชย์ต่างๆโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยเจอสี่บาทหกสิบสตางค์มันอยู่ได้ไหม เขาอยู่ได้ไหม ปรากฏว่าเขาก็อยู่ไม่ได้เขาอยู่ไม่ได้สิ่งที่เขาทำก็คือย้ายฐานการผลิตออก ไปที่ประเทศที่มีต้นทุนค่าโสหุ้ยต่ำกว่า แล้วค่าไฟเนี่ยถามว่าค่าไฟเนี่ยมันทำให้เราหายอะไรเงินของเราหายคือแทนที่เงินที่สมมติว่าค่าไฟต่ำมาคุมอยู่ที่เพดานสามบาทรัฐมีอำนาจที่จะแทรกแซงให้ค่าไฟอยู่ที่ไม่เกินสามบาทเนี่ยเงินบาทหกสิบสตางค์มันสามารถกลับคืนมาเป็นค่าแรง ให้กับพลเมืองของประเทศนี้มีกินมีใช้ได้เพิ่มขึ้น แต่ปรากฏว่าเงินของเราก็ถูกดูดไปหมายถึงเงินของคนหกสิบล้านคนหรือเอาแรงงานที่มีอยู่ในประเทศสักวัยแรงงานสักประมาณยี่สิบล้านคนเนี่ยมันถูกดูดออกไปแล้วไหลไปที่ เศรษฐีในกิจการ ที่ได้อำนาจของการผูกขาดโดยธรรมชาติเปลี่ยนมือมาอยู่เอกชน ตัวที่สองที่ผมยกตัวอย่าง ไฟฟ้านี่ก็ใช้ทั้งพื้นที่น้ำทรัพยากรต่างๆนะต่อเรื่องพลังงานด้วยนิดหน่อยเดี๋ยวพี่รถจะคงจะขยาย คือเรื่องน้ำมัน เรื่องก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็น เชื้อเพลิงสำหรับพื้นฐาน ในทางเศรษฐกิจของประเทศและพื้นฐานในการดำรงชีวิตของพวกเราทุกคน เรามีไอเดียแล้วก็มีความคิดแล้วก็มีการผลักดันโปรเจกต์ในการสรรหาแหล่งพลังงานในประเทศมาอย่างต่อเนื่องแล้วท้ายที่สุดเนี่ยเราสามารถค้นหาก๊าซธรรมชาติ มาดุลเป็นต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าได้เราเคยทำได้สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเชื้อเพลิงที่ใช้สำหรับการผลิตไฟฟ้านะฮะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ถูกตัดแขนตัดขาไปหมดแล้ว ผ่านทางการแปรรูปของบริษัททางด้าน ก๊าซธรรมชาติ หรือเชื้อเพลิง นะครับ จากบริษัทแม่เราถือแค่บริษัทแม่ เขาแยกออกมาเป็นบริษัทลูก แล้วไปส่งบริษัทลูกออกไปทำธุรกิจจัดหาก๊าซ แอล เอ็น จี จากต่างประเทศขึ้นมา และเอาดุลราคาของ แอล เอ็น จี บิด จากสิ่งที่เรียกว่านโยบายอาศัยนโยบายในสิ่งที่เรียกว่าตลาดเสรี นะครับแล้วก็เอาราคาของตลาด แอล เอ็น จี มาถ่วงน้ำหนักกลายเป็นราคาก๊าซตลาดโลก ส่งต้นทุนมาผลมายังค่าไฟฟ้า เพราะนั้นท่านกำลังอยู่ในบริบทแบบนี้ เป็นอะไรที่ท่านต่อรองไม่ได้รัฐบาลต่อรองไม่ได้ แล้วก็เหมือนว่าจะไร้อำนาจในการกำกับ สิ่งที่ทางสภาผู้บริโภคเสนอพี่รถเคยเสนออะไรต่างๆมาไม่รู้อยู่ในถังขยะตรงไหนหรือแขวนไว้ว่าอยู่กำลังทำแผนในการดำเนินการอย่างเช่นการลดการซื้อการหยุดเพิ่มโรงไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย เงียบหมดนะฮะเดี๋ยวจะย้อนกลับมาว่ามันมีวิธีทางแก้ยังไงในส่วนตรงนี้อันนี้คือเรื่องของพลังงานมันเหมือนกับว่าคือเราถูกเคลมว่า หนึ่งนะเป็นเอกชนแล้วมีประสิทธิภาพสองเป็นบริษัทของคนไทยใส่ความชาตินิยมเข้ามาหน่อยดูดีมากขึ้นเพราะนั้นเราต้องปกป้องบริษัทของคนไทยเพราะนั้นคนที่เป็นอนุรักษ์นิยมมีความเป็นชาตินิยม ก็ตัดเหตุผลในเรื่องของที่ตัวเองถูกรังแกออกไปได้ เออยอมไว้เพราะเราเป็นคนไทยมีบริษัทของคนไทย แต่ในความเป็นจริงมีเหรอ นะที่มันมีบริสุทธิ์ผุดผ่องของการถือหุ้นแบบนี้เป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหุ้นไหลเข้าไหลออก นะของหัวดำหัวแดงอะไรต่างๆไปแขวนนู่นแปะนี่แต่บริษัทลูกออกมาเป็นร้อยๆบริษัทเกิดที่บริษัทเคแมนที่เกาะเคมงเคแมนอะไรต่างๆเงินไหลเวียนออกทั้งออกในออกนอกอันนี้คือจุดที่เกิดขึ้นอีกธุรกิจหนึ่งที่ยกตัวอย่างภายในเวลาอันจำกัด นะฮะแล้วเราคิดว่าใกล้ตัวแต่ก่อนเนี่ยคือธุรกิจโทรคมนาคมสารสนเทศ แต่ก่อนเราอยู่ในยุคการโทรหากัน เดี๋ยวนี้พัฒนาคือยุคใช้อินเทอร์เน็ตใช้อากาศในยุคโทรคมนาคมที่โทรหากันโดยต้องอาศัยสายเคเบิลหรือสายสายส่งสัญญาณเนี่ยต้นทุนต้องแพงต้องมีทั้งเสาต้องมีทั้งสายแต่ในวันนี้เรามาอยู่ในยุคออนไลน์ ผมอยากให้ท่านคิดย้อนกลับทุกท่านแต่ละท่านที่นั่งเวทีนี้ เป็นช่วงเป็นกลุ่มที่อยู่ในยุคหลายเจนนะ สามสี่ เจนด้วยกัน ค่าไฟที่ท่านบ่นว่าองค์การโทรศัพท์ก็แพงแล้วโอเคมันถูกต้องแพงกว่าจะเปิดได้นู่นนี่นั่น เพราะเราถูกอยู่ในความคิดว่ารัฐวิสาหกิจมันไร้ประสิทธิภาพ ถึงเวลาต้องเปลี่ยน แล้วเราก็ใช้ concept เดียวกันหมายถึงเราถูกวางนโยบายเดียวกันก็คือ เอากิจการที่เป็นการผูกขาด กึ่งธรรมชาติหรือโดยธรรมชาติเนี่ย แล้วก็ใช้นโยบายของตลาดเสรีเปิดให้เอกชนที่มีประสิทธิภาพกว่ามาร่วมทำธุรกิจตอนนั้นใช้คำว่าร่วมทำธุรกิจ ก็เปิดช่องเหมือนไฟฟ้า แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะทุกวันนี้ บริษัท โทรศัพท์ของท่านอยู่ที่ไหนครับของท่านคือรัฐวิสาหกิจเอ่ยชื่อบริษัทได้ไหมครับ ชื่อบริษัทอะไรครับ ฉิบหายคนไทยไม่รู้จักชื่อบริษัทโทรคมนาคมของที่เป็นของรัฐเลย บริษัทมือถือของเอกชนท่านรู้จักใช่ไหมฮะเอ่ยชื่อได้ไหมครับนับหนึ่งสองสามทรูท่านเอ่ยได้คล่องปากเลยแสดงว่าเรามีทางเลือกแสดงว่าเรามีทางเลือกเพิ่มขึ้น ทุกวันนี้เอ่ยได้ถึงห้าชื่อไหมครับ ฮะมีห้าชื่อไหม การเลือกที่ดีมีถึงห้าชื่อไหม อ่ะสามชื่อก็เก่งแล้ว แล้วตอนนี้ก็ควบรวมมาเหลือแค่สองชื่อใหญ่ๆสองกลุ่มใหญ่ๆยิ่งรวมธุรกิจทำให้ธุรกิจเป็นขนาดใหญ่ขึ้นต้นทุนต้องถูกลงยิ่งใช้ระบบเทคโนโลยีที่เป็นสารสนเทศใช้ระบบออนไลน์ไม่มีระบบสายส่งลากสายกิโลเมตรต่อกิโลเมตรเมตรต่อเมตรต้นทุนต้องถูกลง drop จุดใช้ทรัพยากรร่วมกันต้องถูกลงทุกวันนี้ค่าโทรศัพท์ท่านลดลงหรือยังครับ ทุกวันนี้ค่าอินเทอร์เน็ตของท่านเป็นยังไงครับ แล้วท่านทำไมไม่ปฏิเสธเขา เพราะนั้นกลับมาจุดเดิมท่านไม่มีตัวเลือกท่านไม่มีอิสระนี่คือการละเมิดสิทธิผู้บริโภคทั้งหมดเลย และนี่คือเสียงที่ท่านสะท้อนออกมาได้ง่ายๆ คำถามก็คือว่า เรามีรัฐบาลที่จะปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคมีรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ด้วยซ้ำในมาตราหกสิบสี่ถ้าผมจำไม่ผิดรัฐต้องกำหนดมาตรการที่มีประสิทธิภาพในการคุ้มครองผู้บริโภคคำถามว่าท่านได้รับมาตรการแบบนั้นเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างชัดเจนหรือยัง อ่ะเราถามได้เราตอบได้ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ในโจทย์ตรงนี้นี่ผมแค่ยกตัวอย่างหลักการใหญ่ๆที่ทำให้เห็นว่า เงินของพวกเราไหลออกที่เป็นทางการนะ ไหลออกไปเพราะการปล่อยให้เอกชนมาร่วมดำเนินการในธุรกิจกึ่งผูกขาดหรือผูกขาดโดยธรรมชาติ แทบทั้งหมดในขณะนี้ จนรัฐไร้ซึ่งอำนาจต่อรองหรือเจตนาหรือจงเจตนาหรือไม่เจตนาที่จะต่อรองก็มีทั้งหลายรูปแบบนะ ที่จะไม่ต่อรองเพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน นะครับ แล้วเราก็ใส่ใจแต่เรื่องการถกเถียงการโต้แย้งในความคิดแบบอนุรักษ์นิยมกับรับแรงเสียดทานไม่ได้กับความคิดแปลกใหม่ของเด็กรุ่นใหม่แล้วเราก็เมามันกับอินมากกับการฟาดเรื่องที่ไม่แทบจะที่จะไม่ได้ปกป้องผลประโยชน์ของเราเลย เราไม่เคยคิดที่จะแก้ไขปัญหาโครงสร้างทางกฎหมายแบบนี้เลยกฎหมายถึงหมายถึงทางกฎหมายทางเศรษฐกิจ ที่พี่รถใช้คำว่าประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจอาจารย์ประสาทมีแต้มก็พูดถึงประชาธิปไตยทางด้านพลังงานหรืออะไรต่างๆแบบนี้เราไม่มีพื้นฐานแบบนี้เลยผมชี้อันหนึ่งนะที่เป็นตัวกฎหมายที่เป็นรากเหง้ามาตั้งแต่สมบูรณาญาสิทธิราชย์จนมาสู่การเปลี่ยนแปลงของระบบประชาธิปไตยแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยนะฮะแต่ไม่เปลี่ยนต่างประเทศเปลี่ยนไปหมดแล้ว เรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญหลักการนะอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยอยู่ในมาตราแรกๆมาตราที่หนึ่งมีใครให้ความหมายผมได้ในหนึ่ง สอง สามวินาทีว่าอธิปไตยแปลว่าอะไรเขียนกฎหมายโดยไม่มีคำนิยาม นะฮะอธิปไตยเป็นของปวงชนแต่เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรปิโตรเลียมทรัพยากรคลื่นอากาศทรัพยากรอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยมันถูกฝังไว้อย่างนี้นะฮะ ในกฎหมายที่เป็นตัวกฎหมายรองรับจากรัฐธรรมนูญเขาเขียนเชิดชูท่านนะอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยซึ่งท่านก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่พอพูดถึงทรัพยากรทรัพยากรปิโตรเลียมเขียนวรรคต่อมา เป็นของรัฐ ทรัพยากรป่าไม้ เป็นของรัฐทรัพยากรคลื่นความถี่เป็นของรัฐซึ่งรัฐจะต้องจัดให้มีหน่วยงานนู่นนี่นั่นมาดูแลแทนประชาชน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม้ว่าท่านจะมีอธิปไตยเป็นของรัฐแต่ท่านถูกตัดตอนด้วยข้อกฎหมายแบบนี้เป็นประกอบเพราะอะไร ข้อพิสูจน์นะ เวลาท่านได้รับความเดือดร้อนอะไรสักอย่างหนึ่งจากการไอ้ที่การใช้ทรัพยากรหรือการสัมปทาน นะที่เขาได้รับสัมปทานไป แล้วท่านเห็นว่าการให้สัมปทานแบบนี้ไม่มีความเป็นธรรมต่อท่านในฐานะผู้ ในฐานะผู้บริโภคเนี่ยท่านไปฟ้องศาลศาลอะไรก็แล้วแต่ศาลเขาจะดีดท่านออกมาเพราะถือว่าท่านไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง ทั้งๆที่เราคิดว่าทรัพยากรนั้นเป็นของเรา แต่กฎหมายไม่ได้เขียนให้เราเป็นของเราโดยตรงมันมีตัวคั่นแทรกอยู่ เราต้องไปเขียนโยงอธิปไตยคืออะไร แล้วมันห่างไกลจากตัวเรา แต่เรื่องนี้ นักปัญญาชนนักวิชาการนักกฎหมายอะไรต่างๆทุกคนยอมรับมาต่อเนื่องมาโดยตลอดว่าเขียนดีแล้ว เขียนดีแล้วแล้วเราก็ยอมรับมาต่อเนื่องแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญมาต่อเนื่องเขียนดีแล้วเราไม่แตะข้อนี้เดี๋ยวมันจะวุ่นนะในขณะที่หลายประเทศไม่ต้องยกตัวอย่างไกลบรรดาประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่เราดูถูกเขาว่าเป็นประเทศเมืองขึ้น มาก่อนเนี่ยเขารับรู้ความเจ็บปวดของการเป็นคนในเมืองขึ้น ที่ถูกเจ้าอาณานิคม ดูดทรัพยากรออกไปการดูดถูกดูดทรัพยากรออกไปหมายถึงการดูดอาหารการกินเอาความยากจนโยนมาใส่ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นอินเดียมาเลเซียเวียดนามที่ต่อสู้อะไรต่างๆทุกคนเขียนไว้หมดนะครับ อย่างเช่นทรัพยากรปิโตรเลียมเป็นของปวงชนเป็นของคนมาเลเซียเป็นของคนมาลายูยกตัวอย่างทำไมคนมาลายูถึงได้ใช้น้ำมันราคาถูกในฐานะภูมิบุตรมันเป็นของคนมาลายูไม่ใช่ของคนเชื้อชาติอื่นด้วยนะ นี่คือหลักกฎหมายที่เขียนปกป้องความเป็นเจ้าของทรัพยากรโบลิเวียก็เขียนไว้อเมริกากลางก็เขียนไว้เป็นของคนโบลิเวียเขาไม่ได้เขียนคำยากเลยนะเขาไม่ได้เขียนอธิปไตยเป็นของชนมาเลเซียไม่มีเขาเขียนลงปุ๊ไปเลยทรัพยากรเรื่องนี้ทุกอย่างธรรมชาติเป็นของคน เมื่อคุณเป็นเจ้าของเนี่ยคุณได้รับความเสียหายคุณฟ้องไอ้หน่วยงานของรัฐที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อคุณได้ ไม่ถูกดีดออกจากศาล แต่บ้านเราเขียนมีตัวคั่น เหมือนมีตัวสแลชกลาง ว่าทรัพยากรนู่นนี่นั่นเป็นของรัฐ และนี่คือสิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าทำไมพวกนักการเมืองถึงช่วงชิงโควต้าตำแหน่งอยากจะเป็นรัฐมนตรีให้ได้ที่สุด เป็นรัฐมนตรีมันมีอำนาจในการให้สัมปทาน มันมีการอำนาจในการเข้าถึงทรัพยากรแทนท่าน มันมีอำนาจในการที่จะสร้างการผูกขาดตัดตอนได้ และมีอำนาจอย่างที่คุณหมอเปรมน่าจะผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาอยู่เยอะที่จะเข้าถึงสิ่งที่ไม่ควรจะเข้าถึงได้ แล้วเราก็อยู่ในภาวะแบบนี้มาโดยต่อเนื่องแล้วในฐานะผู้บริโภคเราก็จะผจญสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันคือไร้ซึ่งอำนาจต่อรองและเราก็ถูกขบความคิดให้เกิดความแตกแยกในทางการเมืองผสมผสานเข้ามาอีกจนทำให้เกิดความเขาเรียกว่าอ่อนแออย่างรุนแรงจนถึงขั้นวิกฤตในการที่ประชาชนจะสามารถรวมตัวเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองได้ นี่คือจุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้สำหรับประเทศไทย และผมย้อนความอ่อนแอและการถูกทำลายทางเศรษฐกิจของประชาชนนะ หลักง่ายๆที่ท่านดูนะ เราเหลือเราไม่มีเหลือแล้ว นับตั้งแต่ปีสามห้าที่ผมโยนมาแล้วนะฮะว่าเราถูกแย่งชิงกิจการที่เป็นของรัฐโดยอำนาจผูกขาดโดยธรรมชาติเข้าไปอยู่ในมือของเอกชน โดยตลอดหลังจากนั้นก็มีการ ยึดพื้นที่ตลาดเติบโตขยายตัวมาอย่างต่อเนื่องจนถึงณวันนี้คือท่านแทบไม่มีทางเลือกหรือไม่มีทางเลือกเลยในหลายๆกิจการที่เป็นอำนาจผูกขาดโดยธรรมชาติซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่รัฐควรจะมีอำนาจต่อรองกว่านี้นั่นคือปีสามห้า แน่นอนคนยุคนั้นอาจจะไม่ผิดนะผมไม่ได้โทษท่านเหล่านั้นว่าท่านมีท่านเชื่อว่ามันจะทำให้ประเทศไทยดีขึ้น แต่ไม่มีใครสรุปว่าณจุดในวันนี้ระหว่างทางมันล้มเหลวต้องแก้ไขอย่างไรต้องปรับปรุงอย่างไงต้องอุดรอยรั่วอย่างไรไม่มีใครคิดหลังจากนั้นแล้วปล่อยให้เทคโนแครตของฝ่ายทุนที่ได้ประโยชน์นั้นเป็นคนครอบงำนโยบายของรัฐมาโดยต่อเนื่องนั่นคือสามห้า ทีนี้จังหวะที่มันแอคเอ็นก็คือสองจังหวะใหญ่ๆของประเทศไทยคือสี่สิบวิกฤตสี่สิบ เงินของประเทศหาย ด้วยเทคนิคของการทำลายค่าเงินบาท หายทันทีโดยอัตโนมัติภายในเสี้ยววันนะฮะสิ่งที่รัฐบาลทำในขณะนั้นก็คือการขอยืมเงินในอนาคตจากแหล่งเงินนอกประเทศเข้ามานะครับกับสองแล้วประชาชนคนตัวเล็กทำยังไงก็คือ ออกนโยบายสนับสนุนสินเชื่อส่วนบุคคลให้คนคนไทยรู้จักไปยืมเงินในอนาคตมาใช้ท่านรู้จักอะไรนะ บัตรพวกบัตรอีออนบัตรเงินด่วนบัตรอะไรต่างๆแล้วเขาก็ปล่อยให้กับพวกคนถือบัตรเครดิตคนถือบัตรเครดิตแน่นอนเงินเดือน สองหมื่น เคจบแล้วก็มาขยายลงที่คนที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน หลังจากนั้นก็ลงมาที่ เจ็ดพัน บาทต่ำมาเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าคนเหล่านั้นอยู่ในสภาพไม่สามารถชำระหนี้ได้เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวอย่างต่อเนื่องพอหมดรายนั้นนะจบรายนั้นหลังจากนี้เราอยู่ในภาวะอะไรฮะใช้เงินงบประมาณของแผ่นดินก็คือเงินในอนาคตโทษทีเงินในปัจจุบันใช้เงินงบประมาณจนล่าสุดก็วางแผนจะใช้เงินกู้ในอนาคตผ่านทางงบประมาณ มาปล่อยให้คนไทยโดยให้ยืม เรียกว่าให้ยืมทุกคนยืมนะฮะเพราะต้องต้องใช้คืนในรูปของภาษีเก็บคืนในภายหลังไม่ได้ใช้ฟรีท่านจะเห็นเส้นทางนะแต่ก่อนเนี่ยหนึ่งเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะ ตั้งแต่สี่สิบยืมเงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ ปล่อยกู้อะไรต่างๆปรากฏว่าธุรกิจ ที่เป็นกลุ่มที่อำนาจของการผูกขาดโดยธรรมชาติใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแต่ประชาชนดีขึ้นไหมฮะนับตั้งแต่ปีสี่สิบเรื่อยมา เราอยู่ในภาวะการแบบนี้เราจำทุกคนได้นะรัฐมนตรีคือใครนายกรัฐมนตรีทุกคนผ่านการต่อสู้ในท้องถนนมาทั้งสิ้น ชีวิตเราได้อะไรขึ้นจากการต่อสู้ที่ผ่านมาในรายละเอียดเราได้แต่การได้กู้ยืมเงินในอนาคตทั้งของตัวเอง และของตัวเองและของรัฐและณวันนี้ก็จะเอาเงินในอนาคตของเราเองเพราะไม่มีใครให้กู้แล้ว และเราก็จะเอาเพราะเราก็ไม่รู้ไม่เอาก็ไม่ได้ไม่รู้จะกินอะไรไม่มีทางไปแล้ววันข้างหน้าค่อยว่ากัน อาการแบบนี้มันคล้ายๆตอนกรุงศรีแตกเหลือคนจำนวนน้อยนิดที่ไม่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสของพม่าเพราะตอนกรุงศรีแตกเนี่ยกรุงศรีสมมติว่ามีคนอยู่ประมาณ สี่แสน คนเอาไปพม่า สองแสน ถึง สามแสน คนหรือไอ้แสนคนเนี่ยที่เป็นหัวกะทิชั้นยอดที่รู้เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะฮะคนกลุ่มนี้นะที่เป็นต้นพันธุ์ของเรามาเนี่ยพวกเอาตัวรอดเป็นยอดดีเนี่ยคือตายเอาดาบหน้าทุกคนเมื่อถึงวิกฤตพระเจ้าตากก็แตกไปทางหนึ่งตายไปทางจันทบุรีเอาตายเอาดาบหน้าต้นตระกูลของราชวงศ์จักรีก็เลือกเอาสักทางหนึ่งแต่ละคนแตกกระจัดกระจายสภาพการตอนนี้มันกำลังไปทิศทางนี้ เพราะเราไม่มีเงินเหลือในกระเป๋าแล้ว คนตัวเล็กๆไม่มีธุรกิจเล็กๆไม่มี ช่องว่างของความรวยความจนเห็นได้เด่นชัดมากขึ้น นะฮะแล้วก็ เราก็มีความฝันกับทำธุรกิจออนไลน์แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมฮะ เกิดการหลอกลวงกันอย่างฉิบหายวายป่วง ไม่ต่างจากตอนกรุงศรีอยุธยาแตกปล้นบ้านชิงเมืองเหมือนแบบไม่มีขื่อมีแปรทุกวันนี้เงินคนไทยรั่วออกจากระบบผ่านทางธุรกิจสีดำสีเทาการฉกชิงวิ่งราวทางออนไลน์เนี่ย เป็นเงิน หกหมื่น ล้านบาท สะสมมาตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันแค่ช่วงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนกรกฎาคม หกสิบเจ็ด เนี่ยเพิ่มความเสียหายขึ้นมาอีก สองหมื่น ล้านบาท ประเด็นก็คือว่าเงิน หกหมื่น ล้านบาทเนี่ยเป็นเงินที่รั่วไหลออกไปนอกประเทศเฉยๆโดยไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มโดยไม่มีเงินย้อนกลับโดยไม่มีธุรกรรมอะไรหมุนเวียนย้อนกลับเพราะเป็นการหลอกโดยไม่มีการผลิตสินค้า แล้วกลุ่มพวกนี้ก็คือกลุ่มข้าราชการบำนาญ คนแก่กลุ่มเปราะบางถูกหลอกได้ง่ายที่สุดในโลกออนไลน์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะนั้นมันมีจุดหลายจุดที่ผมคิดว่าอยากจะปูพื้นตรงนี้ให้เห็นถึงสถานะของเราว่า เราไม่ควรประเมินว่าเรามีความปลอดภัยเราคิดว่าถ้าเราเห็นถึงอันตรายแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้ช่วยให้เราเนี่ยได้ย้อนกลับมาคิดแล้วสละอคติในหลายเรื่องที่ติดตัวแต่ละท่านมาโดยเฉพาะอคติเรื่องของทางการเมืองเนี่ย วางไว้เพราะการฟาดฟันช่วงชิงของเขาไม่ได้เกี่ยวกับประโยชน์ของประชาชนคนตัวเล็กอย่างเราเลยนะฮะผมก็อยากจะทิ้งไว้ในประเด็นตรงนี้ครับขอบพระคุณครับ